หวยเกินราคากี่ยุคกี่สมัยกี่รัฐบาลก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้ฮะ
ม
โอ้โห
อืม
นะก็แหมกำลังจะเข้าใจความแต่พอดีว่าติดต่อได้พอดีเดี๋ยวยังไงไว้เบรกหน้าหรือว่ามีเวลาเหลือนะว่ากันนะครับผมเก็บเอาไว้หน้านี้นะครับซึ่งก็น่าสนใจเช่นเดียวกันไปพูดกับคุณจีรศักดิ์ น้อยก่ำกันก่อนประธานชมรมเครือข่าย ผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยครับสวัสดีครับคุณจีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณจีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวิรยุครับ
ครับผมคุณจักรเพชรอีกคนนะครับผม
โอ้ตั้งแต่มีเรื่องมีราวของสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาสูงเห็นว่าวันนี้ที่ตลาดขายส่งที่วังสะพุงราคาลงแล้วเหรอครับคุณจีรศักดิ์ครับ
ครับคือสาเหตุที่ลงเนี่ยก็ถ้าเป็นวันที่2ที่3เนี่ยก็ปกติครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้มันที่ลงเนี่ยมันเป็นลอตเตอรี่ที่ไปรษณีย์หรือระบบสั่งซื้อสั่งจองครับผม
โอ้ครับ แม้แต่ว่าทำว่า
ครับส่วนโควต้าเนี่ยมันหมดไปแล้วฮะที่ศาลากลางจังหวัดตั้งแต่วันที่2ที่3นะครับ
โอ้ ครับ แต่เห็นว่ารอบนี้เนี่ยงวดนี้ผู้ค้ารายย่อยหลายคนสู้ราคากันไม่ไหวเลยเหรอครับชะลอซื้อกันเต็มไปหมดเลย
จริงๆแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหลายงวดแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีที่แล้วที่มีการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับผม
ครับ
บางคนก็ ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพฮะก็ทำอาชีพเดิมแต่ว่ารอจังหวะเพราะว่ามันใช้ทุนสูงกำไรน้อยบางงวดก็ขาดทุนครับ
อืม
อืม
ครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยให้ตอนนี้ราคาทุนหรือราคาที่ซื้อส่งกันเนี่ยถึงได้แพงขึ้นขนาดนั้นครับ
ครับเพราะว่ามันมีปัจจัยแพลตฟอร์มของออนไลน์นะฮะเข้ามาเป็นสารตั้งต้นในการทำให้ลอตเตอรี่แพงนะครับผม
อืม
อืม
คือถ้าเรามองแล้วถามว่าสัดส่วนของออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะฮะเอาตีประมาณการก็ประมาณสัก 10% ถ้า100
อ่า
ล้านก็ประมาณสักไม่เกิน10 ล้านใบ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าลอตเตอรี่เนี่ย ของระบบของโควต้าเนี่ยนะฮะที่ส่งผ่านทางศาลากลางจังหวัดเนี่ยมันสามารถรวมชุดได้ถึง20 ใบนะครับผม
อื้อฮือ
มันทำให้ลอตเตอรี่เนี่ย ราคาจาก70 บาทเนี่ย อัพขึ้นไปถึง96 บาท อันนี้คือเรื่องจริงครับ
อืม โอ
พอเข้าไปรวมชุด้แล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นเป็นใบ100 กว่าบาท นะฮะถ้าเป็น
ครับ
ท่านก็จะเห็นนะว่าใบ160 บาทอย่างเงี้ยก็มีครับผม
อืม ก็คือตัวแปรก็คือแพลตฟอร์ม
ครับ
แพลตฟอร์ม
ลอตเตอรี่ออนไลน์นี่แหละที่ทำให้ราคาเป็นอย่างงี้
ที่บอกว่า80ราคาสลากแล้วก็20 บาทราคาค่าบริการอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นเหรอ
อ
อ๋อ
บางแพลตฟอร์มก็สามารถเพิ่มค่าบริการได้ฮะ
ืม
เพราะว่าเนื่องจากต้นทุนมันก็สูงขึ้น
อืม อืม
ลอตเตอรี่ราคา80 บาทแต่ว่าราคาค่าบริการเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น30 บาทหรือ40 บาทครับผม
อืม
ครับ แล้วการขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงฮะระบบเป็นยังไงฮะถึงทำให้เกิดความปั่นป่วนกับราคาที่ขาย
ใช่
ตามท้องตลาด ทั่วไป
เอ่อ เปรียบเทียบนะฮะแพลตฟอร์มออนไลน์ก็คือเป็นยี่ปั๊วดีๆเองนะฮะมันมีอยู่2ระบบก็คือระบบหนึ่งก็คือเป็น
อืม
ขายตรงให้กับผู้ซื้อเลยคือไม่
ครับ
มีระบบของตัวแทน
อืม
แต่บางแพลตฟอร์มเนี่ยใช้ระบบ MLM เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือมีเครือข่าย
อื
มียี่ปั๊วซาปั๊วมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ม โอ้
นะครับ 4-5 ชั้นมันก็ทำให้ลอตเตอรี่เนี่ยขายได้ง่ายขึ้นคนซื้อก็ง่ายขึ้น แต่ถามว่าคนที่เป็นยี่ปั๊วหรือว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีกำไรมากเพราะว่ามันจะมีค่าสแกนถ้าเกิดว่าถ้าผมเนี่ยมีลอตเตอรี่ไม่อยากจะเดินขายผมไปกวาดซื้อลอตเตอรี่มาปุ๊บผมเอาไปเข้า
อืม
ในระบบของแพลตฟอร์มของออนไลน์ มันก็จะมีค่าสแกนใบละ5
ครับ
บาท7 บาท นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหมายความว่าตอนนี้คนหันมาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเพราะมีระบบเครือข่ายทำให้คนขายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์มเนี่ยหมดทุกงวดนะครับมันก็ทำให้มีกำไรมากขึ้นนะฮะ
อืมใบละ5 บาทงวดหนึ่งมีหมื่นใบขึ้นไปก็เท่าไรแล้วใช่ไหมครับโอ้โฮ
ที่ผ่านมาก็บางแพลตฟอร์มก็ถึง 3-4 ล้านใบครับ
อื้อฮือ
ครับ
อันนี้เฉพาะค่าสแกนอย่างเดียวนะฮะ
ค่าสแกนอย่างเดียวนะเนี่ย
แล้วท่านลองนึกภาพว่าถ้า
อืม
เขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เองนะครับ
อืม
ครับ
เขาไปซื้อในราคา92 บาทอย่างเงี้ยเขามาขาย100 บาท บางเจ้าก็สามารถเพิ่มค่าบริการเป็น10 บาท
อืม
ก็ได้10 กว่าบาทถึงเกือบ20 บาทแล้วครับต่อใบครับ
อ
อ๋อ
ื ม
แต่ปัญหาคือคนซื้อก็ยินดีที่จะซื้อในราคานั้นด้วยถูกไหมฮะเพราะมองว่ามันสะดวกมาอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ก็ มันหาเลขได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเลขแต่ละที่เนี่ยมาไม่เหมือนกันแต่พอเข้ามาอยู่ในระบบคลาวด์หรือในระบบของแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเลขตรงกันมันก็จะวิ่งไปจับชุดกันโดยอัตโนมัตินะครับ
โอ
อืม้
ครับ
อืม
อื้อฮือ
แต่ว่าไอการที่กลับมาที่การขายเกินราคาที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยนะครับคือเดินไปที่ไหนเนี่ยไม่เคยได้เจอ80บาทเนี่ยนะครับ นอกจากออนไลน์แล้วเนี่ยต้นทุนที่ออกมาจากเล่มเนี่ยนะครับ ผู้ค้า ไม่สามารถ ซื้อในราคา70บาท40สตางค์ต่อใบได้เลยจริงๆเหรอฮะ
จริงๆเราไม่สามคือเอาอย่างนี้นะฮะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม
ลอตเตอรี่เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยผลิตนะสำนักงานกองสลากผลิตออกมาเนี่ย100 ล้านใบ
อ่าครับ
คือเขาจะแบ่งเป็น2ระบบ
อืม
ในการ จัดส่งให้กับผู้ค้านะฮะก็คือ1ระบบโควต้า
ครับระบบโควต้า
ระบบโควต้าเนี่ยมี31 ล้านใบ
อ่า
ก็จะมีบุคคลทั่วไปสมาคมคนพิการสภากาชาดไทยสภาทหารผ่านศึกอะไรเป็นต้นประมาณ809กว่าสมาคมเนี่ยแล้วก็บุคคลทั่วไป
ครับ
ครับ
แล้วไอ้จำนวนเนี้ยก็จะส่งผ่าน ทางศาลากลางจังหวัด ทุกจังหวัด
ครับ
นะฮะโดยที่สำนักงานจังหวัดนะฮะชั้น2ของศาลากลางอ่ะ
อืม
ก็คนที่ได้โควต้าเนี่ยไม่ต้องไปแย่งกับใครแค่คุณเอาเงินเข้าทุกเดือนอ่ะคือพูดง่ายว่าบังคับอ่ะตลอดสัญญา
ครับ
นะฮะต้องเอาเงินเข้าคุณก็จะได้ลอตเตอรี่ ทุกงวดไม่ต้องไปแข่งกับใครนี่คือระบบที่1ครับผม
อืม ครับ
ส่วนระบบที่2ก็คือ69ล้านใบเนี่ย
อืม
ก็เขาเรียกว่าระบบหวยเสรีนะฮะหรือระบบสั่งซื้อสั่งจอง
อืม
ถ้าคุณต้องการขายงวดหน้าใช่ไหมครับงวดนี้คุณเอาลอตเตอรี่เข้าไปใน
ครับ
ธนาคารกรุงไทยแล้วคุณก็วันที่6ที่7คุณก็ไปกด ถ้ากดวันที่6ไม่หมดวันที่7มันยังเหลือลอตเตอรี่อยู่ก็คุณก็กดซ้ำได้
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ลอตเตอรี่เนี่ย
อืม
มันแพงเพราะว่าคนได้โควต้าเนี่ยไม่เดินขายครับผม มันมีเปลี่ยนมือครับ
อืม
อย่างสมมติว่าผมได้โควต้าเนี่ยผมไม่ไปขายอ่ะผมขายวันนี้ 92 บาท
อ๋อ ครับ อืม
ผมได้มา20กว่าบาทแล้วโควต้าหนึ่ง
อืม
อืม
ผู้ค้าเนี่ยได้คนที่ได้โควต้าเนี่ย500ใบก็คือ5เล่มนะฮะเล่มละ100ใบเนี่ย เขา
อืม
อืม
ก็ได้เงิน10,000แล้วนะครับเท่ากับว่าเดือนหนึ่งมี2งวดเนี่ยก็คือได้
ครับ
20,000 แล้วครับไม่ต้องทำอะไรเลย
อื
เออครับแต่ก็
ม
นี่คือเป็น
กระทบกับผู้ค้ารายย่อยแบบชาว เลยนี่หลายคนเลยทีเดียวนะครับคุณจีระศักดิ์นำเสนอทางแก้ยังไงบ้างครับเห็นว่าอยากจะให้ผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยมีใบอนุญาตขายโดยตรงรวมถึงมีการป้องกันการเปลี่ยนการถือลอตเตอรี่หรือเปลี่ยนมือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยฮะผมก็พยายามที่จะขับเคลื่อนที่จะให้ผู้ค้าตัวจริง หรือคนที่ได้เดิมอยู่แล้วเนี่ยมีลอตเตอรี่แล้วโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนมือ
อืมครับ
มันมีระยะสั้นระยะยาวนะฮะคือระยะสั้นเนี่ยภายใต้อำนาจของสำนักงานกองฉลากเนี่ยเราเห็นว่ามันมีอยู่แค่อำนาจตัวเดียวนั้นที่สามารถ ในการตัดโควต้าได้ก็คือมาตรา39ผู้ใดเสนอขายหรือขายเกินราคาเนี่ย ก็สามารถตัดหรือยึดของโควต้าคืนได้นะครับ
อืม
แต่ระยะสั้นเนี่ยภายใต้กรอบของอำนาจของสำนักงานกองฉลากเนี่ยผมมองว่าสามารถออกข้อบังคับคือหมายความว่าถ้าบุคคลใดรวมเล่มนะฮะ คือรวมโควต้าเนี่ยที่มากกว่าที่รัฐกำหนดให้เนี่ย ผมว่าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นไม่ให้ลอตเตอรี่เปลี่ยนมือข้อที่หนึ่งนะฮะถ้าระยะยาวเนี่ยก็คือต้องแก้ออกกฎหมายนะฮะพระราชบัญญัติ เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้
อืม
ทุกคนเนี่ยมีใบอนุญาตเหมือนมีใบอนุญาตจำหน่ายบุหรี่สุราอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
ก็จะมีความผิดด้วยแต่ทีนี้ว่าไอ้ความผิดเนี่ยถ้ามันออกในนามของกฎหมายเนี่ยอำนาจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่
อืม
สำนักงานกองฉลากใช่ไหมครับอยู่ที่ศาลใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านจะเป็นคนว่า ถ้ามันมีแล้วมันก็แก้ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
มันถ้ามันบอกว่าเอายอมให้ติดคุกแต่มันไม่ติดแล้วฮะในส่วนมากก็คือจะรอลงอาญาถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับ
มากก็ปรับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือให้ไปลงทะเบียนปลายทาง
อืม อืม
เหมือนเราไปทำงานทุกวันเนี่ยฮะ แต่ว่าตอนที่คุณจะกลับบ้านคุณก็ต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกัน คนที่ได้โควต้าเนี่ยก่อนหวยออก
ครับ
2-3 วันเนี่ยอย่างสมมติว่าผมเนี่ยไปจำหน่าย คนจังหวัดเลยไปจำหน่ายอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ไปจำหน่ายลอตเตอรี่ผมก็ต้องไปลงทะเบียนปลายทางที่รัฐกำหนดให้ก่อนหวยออก
อืม
คือลอตเตอรี่จะไม่ถูกเปลี่ยนมือแล้วฮะวันที่6ที่7เนี่ยจะไม่ถูกเปลี่ยนมือแล้ว
อืม
ครับ
นะครับ นี่คือระยะสั้นนะที่ออกโดยสำนักงานกองสลากได้เลยครับผม
อืม
อืม
อ่ะครับผมคุณติ๊งหนุ่ยมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าพ่อค้าแม่ขาย ผู้ค้าสลากรายย่อยที่เลยเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากเจอปัญหานี้เข้าไปครับปรับตัวกันอย่างไรครับ
คืออย่างนี้นะฮะ ผมมองเลยว่าตรงนี้นะครับมันเป็นรัฐบาลที่ต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนเพราะว่า
อืม
ผู้ค้าเฉพาะจังหวัดเลยเนี่ยผมประมาณไว้นะประมาณ 10% ของประชากรที่ขายอยู่ในระบบแต่ถามว่าไปไปมาๆเนี่ยอยู่ประมาณเกือบแสนกว่าคนเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากถ้ารัฐบาลเนี่ยยังปล่อยปละละเลยให้มีเกิดราคามันเกินราคาอยู่อย่างเงี้ยคนที่ได้รับผลกระทบนะฮะมีอยู่3กลุ่มด้วยกันหลักนะฮะผมจะชี้แจงอย่างนี้ว่าหนึ่งก็คือผู้ซื้อจากพวกเราเนี่ยต้องจ่าย100 กว่าบาท
ใช่
นะครับและทีนี้ผู้ค้าเนี่ยถ้าได้โควต้ามาแล้วท่านต้องกลับไปคิดว่าไอ้9 บาท 60 สตางค์เนี่ย ก็คือ ส่วนต่างที่เขาจะได้เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
อืม
รัฐบาลต้องออกมาแก้ไขส่วนต่างด้วยผมว่าถ้าทุกคนซื้อในราคา85 บาทแล้วคนขายอยู่ได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
และทีนี้รัฐบาลอย่าลืมนะครับว่า
ครับ
นำรายได้ส่วนตรงนี้เข้าไปบริหารประเทศเนี่ยมากกว่ารัฐวิสาหกิจทุกวิสาหกิจเลยฮะ 50,000 กว่าล้านปีนี้นะครับ มากกว่าปตท.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งหมด
อืม
แต่ถามว่าคนที่ขายเนี่ยถูกจับ นะฮะมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
อืม
เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ย
อืม
ได้โควต้าครอบครัวละ1ครอบครัวนะฮะหรือ 200,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยได้เนี่ย ก็สามารถทำให้เศรษฐกิจในบทรากหญ้าเนี่ยมีการสร้างงานสร้างอาชีพมหาศาลนะครับผมว่าตรงนี้รัฐบาล สมควรที่จะกลับมามองและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
ครับ
แล้วก็ผมอยากจะขอเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงของวิกฤตของโควิดด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าคณะกรรมการยังทำงานอยู่เพิกเฉยหรือว่า ปกติเนี่ยคุณเคยประชุมเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งผมอยากจะให้คณะบอร์ดหรือคณะผู้บริหารเนี่ยประชุมอย่างเร่งด่วนและแก้ปัญหาอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกผมเนี่ยในนามของชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยและทั่วประเทศเนี่ย ถ้ายังไม่เป็นตามเป้าหมายนะครับท่านก็คือสามารถที่จะขับเคลื่อนหรือชุมนุมเพื่อเรียกร้องนะฮะให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกเราเดือดร้อนจริงๆนะฮะผู้ค้าลอตเตอรี่เดือดร้อนจริงๆครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นการกล่าวผ่านทางเราไปแล้วกันนะครับก็เป็นเสียงสะท้อนให้นะครับคุณจิรศักดิ์ครับ
เอาละครับ ครับ ครับผม
ครับ
ก็
ครับ
ครับก็ขอให้กำลังใจครับกับชาวผู้ค้าสลากรายย่อยที่เลยกันด้วยนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณจิรศักดิ์ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับ มาครับยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ